ตาแรกตัวเหมือนกันให้หมดเลยเอาป่ะ
ตัวเหมือนกันหมดเลยดีกว่า
เฮ้ยเอาแล้วได้แล้ว
เราตัวที่เล่นกันไม่เป็นด้วยนะ
ไรกิจเล่นอะไรไม่เป็นมั่ง
ลงเลยพี่ลงไหม
เดี๋ยวผมแก๊กเอง ให้ pjy เล่นอารัมกับไฮบิทเอ็กแล้วเรา
เปหน้ากลางอารัม offlane แก๊ก roam อลิสป่าอีชา carry
แล้วผมจะยังไงวะ
เราเดินห้าเลยพี่อย่าไปกลัวมัน
เดินช้าจัดเลยเราเป็นไง
ไม่นกกระกี้ก็หิวก็ได้พี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเดิน
เอ้ยเต้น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 
กิดโดนเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยแล้วกูโดนแทนได้ไงอะไหนไหนไว้ไหนไหนเฮ้ยไปดิเฮ้ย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 เหี้ยอะไร
มันตึงเกินหน่อยพี่ผมว่า
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
กลางแล้ว
เดี๋ยวตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เมดหมดเลย
แผนเราคืออะไรวะพี่
แผนเราคืออะไรอ่ะ
กูไม่รู้กูฟาร์มอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเอกบุกแม่งเลยปะล่ะ
ใส่นัวพี่
เออลุยแม่งดิ
แต่เราก็
เฮ้ยกูเล่นอลิกายภาพนะกูเล่นอลิคีนะอันเนี้ย
เวทป่าเลยปะล่ะพี่เอาเลยปะ
ไปดิบวกดิเอาแบบเหมือนแข่งเลย
เก่งต้นเกม
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5
อัพอะไรวะ
ก็ต้องวิ่งโบ
เราเดินห้าเลยพี่อย่าไปกลัวมัน
เดินช้าจัดเลยเราเป็นไง
ไม่นกกระกี้ก็หิวก็ได้พี่ได้หมดเลย
ไปเลย
ขาสั้น
ไอ้เหี้ยนนท์เร็วๆดิ
เฮ้ยกิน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 
ไปชนเว้ยดึงชนชนชนเลย
เฮ้ยเอาดิเร็ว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 
ตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวฮิวอีก5 วิฮิว5 วิเฮ้ยใครมีฮิวอะ มีฮิวมีฮิวมีฮิว
ไปก่อนไปก่อน
โอ้โหนัวจัดเลยโอ้โห เอาแล้วครับผม โอ้โหกลางมีประเด็นนะครับยังไงนะครับโอ้โห เกินไปมุ้ย
เรื่องอะไรวะเนี่ยไปเนี่ย
ฝั่งเลดทีมนะครับโอ้โหเก็บไป2 คิวนะฮะโคตร อะไรครับเนี่ย
ช็อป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  เฮ้ยพี่ช็อปกด2 บาท
ไม่ได้กด2กด2เข้ามาเล่นไงเจ๊
มันต้องอัพโอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยพี่มีแพนด้าคลั่งพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเดินกูโดน
กูฟังไม่รู้เรื่องกูเลยไม่ได้บอกเนี่ย
น้องคิดโดนดึงหัวขาดเลยเหรอเกินไปบุ้ยอะไรครับเนี่ย
เอ้ยเต้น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 
เฮ้ยชิง
เฮ้ยเวียนหมดเลยไอ้เด็กเหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่มันต้องโดนเหี้ยอะไร
โอ้ยไอ้เหี้ยกูลืมไปนี่มันฮิวตัวเองนี่หว่าเฮ้ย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 มันจะตายมันจะตายได้ใช่ปะโอเค
บนหายพี่บนหาย
อ๋อมันทำ damage ได้โอเค
ใช่ใช่ใช่ตัวหนึ่งทำ damage ได้ตัวหนึ่งถ้าจะไม่ผิด slow ได้ด้วย
เปล่านะแป๊บนะ
ไป
กิดโดนเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยแล้วกูโดนแทนได้ไงอะกิด
พี่ไม่ลงมาพี่มันดึงพี่ไม่ได้นะพี่ถอยมาเฮ้ยป่าจะถึงแล้วนนฟาร์มก่อนนฟาร์มก่อน
พี่
กิดไม่น่าไปเต้นกวนตีมันเลยนะพี่โดนเลย
เฮ้ยมันต้องเต้นบ้างดิ
เดี๋ยวไอ้จุนออกไปเดี๋ยว
เฮ้ยมันสี่แล้วมันสี่แล้ว มานี่
สวยว่ะ ไปเดียวขอเล็กก่อนขอเล็กก่อนดีกว่า
กูยังไม่สี่เลยว่ะมันสี่อ่ะ
ขอเล็กก่อน
สี่แล้วพี่ก็สี่แล้วพี่ได้ตัว
ไอ้นนท์ฟาร์มไว้หน่อยดิ
พี่นนท์ไปสตันตายพี่นนท์
มาปะ
ไป
ตันตายเลยพี่นนท์
ทำอะไร
ไปสตันไปเดี๋ยวผมดึงให้
ดึงเลย
ไม่มีพี่โดนแล้วพี่เอาก้อนดีกว่าพี่
เออมังกร
ไปนะ
อันติคือสตันใช่ไหม
ตีว่ะ
เกือบ ช็อกโกแลต
ตีไม่ให้ตันฮะอันติเป็น
ผมอาจจะดูดสามผมอาจจะดูดสามมาหาป้อม
เฮ้ยมี
เจ็บตัวเจ็บตัว
ผมดู
ไปต่อ
กูตันอยู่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 กูรับอยู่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 
สองรับสองรับสองรับสอง
สวยกันสวย
เอ้ยกูต้องไม่ใช่กู
เอกเขามาจับแล้วเอกเขามาจับเอกจับตันนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีฮิว3 วิ3 วิ
แตกกูแตกกูแตก
ไอ้เหี้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอ้เหี้ย
ฮิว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 
มีต่อยกูมีต่อยกู
เหี้ยกูได้ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นัวเลยอ่ะนัวเลยอ่ะ
แม่งเลย
ได้ได้เว้ยได้ได้เฮ้ยไปดิเฮ้ยเฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไร ไอ้
กลางระวังนะ
ไหนปอมปอม
โอ้ยเหี้ยกูสู้ไม่ได้
เด็กเหี้ย
เลย
ดึงเหี้ยมึงไงกูไม่ใบเหี้ยกูไม่ใบเอ้าใบแล้วทำไมมันดูดได้วะ
กลางกลาง
พี่โน้ตหน่อยก่อนพี่ ไม่นะ
โอ้ยมันฮิวอ่ะมันขึ้นมากิดพี่ว่าเฮ้ยกิดพี่ว่ามันขึ้นมากิดกิดกิด
ถอยเลยพี่ถอยเลยถอยเลยผมไปล้างผมไปล้าง
ทำอะไรวะกูคืนว่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยดึงกูไอ้ไม้ขึ้นไป ไม้ดึงอย่างเบ้าเลย
งอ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  กูไม่มีท่าเต้นว่ะ
เฮ้ยผมมาผมมาผมมาพี่ผมมาแล้ว
ขอไม่ขอโอกาสให้พี่อีกครั้ง
ได้พี่ มาแล้วพี่ ยังไงพี่
ไม่มีอันติไม่มีอันติ
3-3เหรอ
เฮ้ย
เฮียแล้ว
เฮ้ยไปเฮ้ยกิดดึงได้ ไอ้ป่าเติมหน่อยไว้ป่า
เฮ้ยเฮ้ยคุณลบได้เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเจ๊แล้ว
ป่าเติมหน่อยป่าเติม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 
โดนตันโดนตันเร็วโดนตันเร็วออกมา
ตัวแล้ว
ไอ้เหี้ยตัวกูไม่มีประโยชน์เลยว่ะ ฮึบ ไอ้เหี้ย
โอ้ยแรงจัง
เฮ้ยมาเอาพี่เอา
ไอ้สัตว์
กลางแล้ว
โอ้โหเลนกลางมีประเด็นนะครับยังไงครับโอ้โหดูด โอ้โหล้างไปนะฮะดูดไปแล้วก็ล้างนะครับฝั่งข้าม โอ้ดึงสวยจัดเลยดึงหัวขาดเลยครับโอ้โหช็อตนี้แม่นจัดจัดโอ้โหกิดงายเมื่อกี้ดึงไปหน้าตายเลยฮะ
มาเอ้ย
ผ้านก
เอา เฮ้ยล็อก
เลยงับเลยงับเลย
เฮ้ยทำไมกูโดนแรงจังวะ เฮ้ยทำไมกูโดนแรงจังวะ
ถอยมาเลย
โอ้โหดูดสวยจัดเลยครับแต่เพื่อนไม่อยู่ครับ damage ไม่มีฮะ โอ้โหดูดกลับคืนด้วยครับ ฝั่ง red team แล้วยังไงครับเรียบร้อยไปดิครับโอ้โหช็อตนี้ โอ้โหแก๊กไม่น่ารอดครับเรียบร้อยครับโอ้โหเก็บไป2 kill
นนมานนมาโอ้ย
โดดลืม
ไอ้เหี้ย
ฆ่าไงวะเนี่ย
มันจะตายปะเนี่ย มันจะตายปะเฮ้ย มันจะตายปะไอ้สัตว์
ตัดเลือดกลับบ้านเถอะ
เรามีตัดเลือด
มีตัดเลือดกลับบ้านเถอะ
อย่า
เลือดมีเอ้ยโคตรบ้า
มาดิพี่เจวาย
อยู่ไหมครับ
ป้อมเว้ย
นี่มันยังไม่ตาย
ตายตายตาย
อะไรนะตัดเลือด
จับดิเดี๋ยวพี่ดึงให้
ตัดเลือดไว้ตัด
กลาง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 
ตีชั่วโมงเลย
เรียบบุมสติ๊กด้วยว่ะอดิเฮ้ยฆ่าได้นะเนี่ยจ๊อบขังไหมดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้น้ำไพลินด้วยครับ
จะตายแล้ว
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันดิ
แรงกันนะเนี่ย
ผมไป วิ่งอยู่วิ่งเอ้ยผมกันบนว่ะ
ทำไมพี่หิวกลิ่นไม่ขึ้นเลยวะ
โดนตัดเลือดแล้วพี่
ถ้าหนึ่งมันฮิวเบาครับมันต้องใช้อันติฮิว
อ๋ออันติฮิวได้ด้วย
อันติมันฮิวยิ่งเลือดน้อยยิ่งฮิวครับ
อ๋อเอากูเพิ่งรู้เนี่ย
เพิ่งรู้เนี่ยเหี้ยไม่น่าตีฮิวเลยวะ
ได้พี่อันติฮิวด้วยพี่
โอ้ตายแล้วมึงมีล้างด้วย
ไอ้กูนี่ไม่ได้
ตูด
มาตันโดน
ล้างออกมาล้างมาล้างมาล้างหายแล้ว
กูตีกูตี
โอ้กูตายกูตายกูตายพี่วีครับฮิวหน่อยโอ้
ไม่มีแล้วไม่มีเพิ่งมา
ตัน
สวยอยู่นะอุ้ยมี
ใครมาบนไปพี่
ไอเอกไม่เติมมาเราเลยแพ้น่ะ
มันเติมไม่ได้พี่ผมเติมไม่ รอผมแป๊บ
ไอใจร้าวมันจะแอบดึงนะไอใจร้าวจะแอบดึงนะ
ไปแล้ว
พี่นนท์ให้ป้าฟ้าผมว่าพี่ให้ป้าฟ้าผม
เอาไปดิมึงเอาไปดิกูไม่เอาหรอกเอาไปดิ
ได้พี่มาเลย
หลอกไอ้เหี้ย
โอ้ยปล่อยแล้วผมปล่อยแล้ว
เฮ้ย pjy ดิกูหมั่นหน้าว่ะ
ไหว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 
ตาได้ตาได้ไหวไหว
เออสวยสวย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โดนดิโดนดิ
เอ้ยใจกูหมั่นหน้าใจร้าวอ่ะ
ไปชนะแล้วชนะแล้วกูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
เอ๊สวยเฮ้ยอลิสมันเจ็บอลิสมันเจ็บอลิสมันเจ็บ
ได้เอากลาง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 เอกลงล่างเอกลงล่าง
ได้พี่ผมลงล่างไปแล้ว
อย่าแอกเยอะอย่าแอกเยอะบอกแล้ว
ซีนะ
ส่งนกไปแล้วส่งนกไปแล้ว
ไปเนี้ยดู
ผมกลางเยอะว่ะ
ระวังพี่ระวังนะหายนะ
อ๋อฮิวได้ด้วย
โอ้โหความเร็วคนเร็ว
เออว่ะเฮียตีโหแรงเลยเออว่ะเฮียไม่น่าตีอย่างแรง
ไม่มีกำลังมีฮิว
ไอ้ผมปาก่อนเลยผมต้อง
ไปตรงไหนอะคอ
ไม่โดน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 ดูดด้วยดูดด้วยดูดหมี
สวย
ไม่มีฮิวนะไม่มีฮิวนะ
อย่างชอบ
ผมกำลังไปผมวิ่งไปผมวิ่งอยู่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 
โดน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 อีก
สวยสวย
เฮ้ยพี่ยังไง
จับจับจับ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยโดนโดนตัวนี้โดนจับ
มา
เร็วเกือบเร็ว
ฮิว2วิ
สวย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 อย่าให้อย่าให้อย่าให้ไปเรือลำเรือลำ
โอ้ยเฮียฮิว8วิเลยว่ะอันเต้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 
เฮียดึงแก๊งกินด้วยสัตว์
เฮีย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ผู้หาย
เรียบร้อยฮะ
กำลังตัดเลือดนะ
จับดิ
สวย
จะได้
น่าเอาฮิวมา
นี่เลยผมเอา
จะได้เวดี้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 ไปดู
นะครับ
พี่ลาเปล่าไม่ตาย
ไอ้เฮียกูไม่กล้าเข้าอ่ะไอ้เฮีย
ไม่ตาย
เราไม่มีตัดเลือดเหรอ
กำลังขึ้น
เลือดเลยเรายังไม่ออกตัดเลือดกันเลยหยิบ
เรื่องหมี
ออกแล้วพี่วีกำลังออกพี่กำลังออก
เยอะ
5 วิ5 วิ5 วิ
ถอยแล้ว
เฮียเฮียเก่งจัดเลยว่ะ
ไปดึงกวางดึงกวาง ดูดหมีด้วย
ดูดหมี
ดูดหมี
สวยพี่สวย
เอามานี่กวางเอาไอ้เหี้ยเอา
จ้าพี่จับ
อ่า
สวยพี่
เอ้ยตรงนี้3ตัวตรงนี้3ตัวตรงนี้3ตัว
ไม่สวยแล้วกูตายปะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยกูตายปะเนี่ยกูตายปะเนี่ย กูตายปะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงกูถอยกูถอย
ไอ้เหี้ย กูท้าในตัวอื่นว่ะ
เฮ้ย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 นี่ไอ้นี่เหงาไอ้นี่เหงาไอ้นี่เหงาไอ้ตัวนี้เหงา เหงาดูดมาก็ดูดกลับไม่โกงครับผม
มาดูกลับไม่โกงเอาดิเอ้ยมาดิเอ้ย
มันไม่ตายหรอกตัวเนี้ยกูว่า
มานี่
เฮ้ยแล้วใครฆ่ามันใครฆ่ามัน
เวทแรงอลิเวทแรง
ใครฆ่ามัน
ระวังพี่เอ้ย
เฮ้ยมันติ๊ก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 เฮ้ยมานามันหมดมานามันหมดผมดึงซับผมดึงซับใครไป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 
ไอ้เหี้ยกินมันไม่ตายกิน พี่ว่ามันไม่ตายหรอก
ดูดสาม
สวย
damage ดิ
โดนตีมา
กินไปเถอะกินไปเถอะกูไม่อยู่แล้ว กูตายเยอะแล้วเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมีตัดเลือดไอ้สัตว์ตีไม่เข้า
มีตัดเลือดอยู่แต่ว่า มันวนเลือดไง
เขาวนเขาชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
วนเวอร์เลยแม่ง มาไอ้นี่ละ
ลองจ่ายง่ายๆหน่อยถ้าเกิดใช้ไว้โดตลอดมันรีทั้งวันเลยดิ
เอ้ยกันไปดิปูมันตึงเกินหน่อยพี่ผมว่าระวังพี่ระวังพร้อมแล้ว ผมไปผมจะเรื่อง
ไปแล้วไปแล้ว
ร
อตรงกลางรอผมรอผมรอผม
หลังพี่หลังพี่หลังพี่หลัง
ปีไก่
รอ
ขอบคุณน้องแก้มขอบคุณครับ
รอพี่เฮ้ยจับได้เลยนะจับเลยนะ
จับดิจับดิให้เอานะเอานะเอานะ
โอ้โหแล้วทำไมต้องเป็นกูวะ กูตายกูรอดวะ
จับลิแล้วพี่ช่วยด้วย
ตายแล้ว
อาลัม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 
ตาย
ไอ้กูติดเกม เฮ้ยได้ได้ได้ตามอะไรตามอะไร3 3 3 3 3 3 3 3
เก
ไปเลยพี่3 3
โอเค
อะไรเจ๊
กินอย่าตาย
อะไร มามาก้ามาก้า ฆ่ามัน
ตีเรานะตีเหรอกลัวตีเหรอ
เฮ้ยมันตายห้านะมันตายห้านะมันตายห้านะ
ได้สมุดแล้วลุยเอาอะไรอีกดิ
จริงๆกูต้องเล่นผมต้องเล่นเป็นแทงค์เว้ย
บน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 พี่บนบน
บนบนจบได้บนจะไปเอากลางด้วยเอากลางด้วยเอากลางด้วย
กลางน่าจะแตกแล้วพี่ไปบน
เฮ้ยบนบนเฮ้ยบนบนบนอ่ะจบ หรือว่าไงไม่จบวะเหลือกลางเอากลางก่อนว่ามันไม่จบ
กลาง
ไหวแล้วไหว
จะได้อาจจะได้
เกมนี้ไหวคิว
ไปชอบดูหน่อยไปชอบดูหน่อยเกิดได้ ไปไวนะพี่รีบวัยรุ่นน่ะ
ฆ่าสองตัวไอ้เหี้ย
เดินเดินเดินวิ่งไป
รอกินด้วยพี่นนท์
ไม่เอาไม่ให้เฮียกูจน ตัวนี้
เต้นกัน
ตัวนี้ใหญ่จะยุ่งกับมันเลยพี่
กูจะฮิวทำไมไว้สัตว์
จ่ายฟิกจ่ายฟิกก็เลย
อย่างนี้ต้องสามป้อม
ระวังพี่
เต้นอะไรไม่เต้นเฮ้ยถ้าเต้นไม่เฟี้ยวไม่เต้นด้วยหรอก มีเพลงเปล่าถ้าเต้นไหมอ่ะ
ระวังพี่ระวังไว้
ตีดาวตีดาว
ได้เอาได้นะ
ตี
เออ
รอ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  ขังแล้วขังแล้วขังแล้วเขาจะดึงนะสองวิเขาดึงนะสองวิเขาดึงนะ
พี่ครอบโดนพี่ครอบโดน
สวยสวยสวยพี่ เฮ้ยเขาดึงผมดึงผม
ล้าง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 แล้วล้างแล้วดูดคืนด้วยดูดคืนด้วยเฮ้ยแก๊กฟิกแก๊กฟิก
เลยผม
อารัมไม่มีฟิกอารัมไม่มีฟิกอารัมไม่มีฟิก
แน่เอาฮิวอ่ะ
ถอยถอยถอยพี่นนท์ถอยพี่นนท์ถอย
ไม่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 
อย่าทำอย่างนั้นแต่เรา
นี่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 ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
แรงเลยคนแรงเลย
รอดวะ
ไม่ได้
เกตพี่ส่งนกไปช่วยส่งนกไปแล้ว
แล้ว
ไอ้เหี้ยสู้ได้ปะวะ
เยี่ยมไปเอาไปกินตายไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องปล่อยแล้ว
ขาลงแล้วเราขาลงแล้วพี่
เฮ้ย อย่าเลยเฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
จับกูไม่จับกู
เฮ้ยขอร้อง ไอ้เหี้ยเราวิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจับอลิได้ผมจับอลิได้
เออบอลมันต่อยตัวเองอะ ชิบหายเลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เห็นไว้
เล็บกลางรถคัน
พี่ตา
อ่ะ
สองไหน
นนท์รถคันนึงพี่นนท์
กูโดนไป2-7แล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยวันเป้าเป้าเป้า เฮ้ยแม่งไม่ได้แล้วเหี้ยมันได้ยันนี่เลย
ไงปล่อยไปพี่ปล่อยไป
ไป เหี้ยคลิปจะจบแล้วนะคลิปจบบ้านมันได้นะ
อย่าก็ลงมาแล้ว
มันจบแน่เลย
คลิป
เฮ้ยโอ้ยสวยโอ้
โอ้โหเหี้ยตีโคตรแรงเลย
แรงเลยเหี้ย
เฮ้ยพี่เหรอ
ลูกหวีลูกหวี
มันต้องมีแก้แล้วอย่างเงี้ย
เอามือแก้อีกอะ
โอ้ยเหี้ยโคตรเหนื่อยเลย
เปล่าตัวเดิมเปล่า
จริงโคตร
มันต้องแก้แล้วไหมพี่
ไม่มีตัวอื่นให้เล่นแล้ว
ได้ยังไง
เอาแบบพวก carry 5 mage 5 fighter 5อย่างงี้ไหมยังลำบากที่หายเลย
เฮียโอ้โหเมื่อกี้
ปกติไหมพี่วี
ปกติก่อนก็ได้ผ่อนคลายก่อน
โอ้เรียกผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย ผ่อนคลายก่อน ผ่อนคลายก่อนผ่อนคลายก่อน
ใช่อันไหนผ่อนคลายกันแน่แปลก
ลองดู
ผ่อนคลาย เจ้ามีจะกลายเป็นการระบายอารมณ์นะสิ
ไอ้มิกคือใครวะเตะมันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
เราพี่วีพี่
มาถึงให้เตะ
กดแล้วด้วยไอ้เหี้ย
บอกนี้ด้วยนะ
อ้าวลืมกูเฉย
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา